คือ part นี้นะครับผมเลือกไมค์ผิดนะ อาจจะไม่ได้ยินเสียงเกมหรือเสียงไอ้บ้านนะครับไม่ได้ยินเลยไม่ใช่อาจจะนะ ก็ที่ผมเห็นพูดไปนี่ผมไม่ได้พูดคนเดียวนะผมไม่ได้บ้านะคือแบบพูด ก็อาจจะมีแบบด่าด่าอะไรบ้างคือผมไม่ได้ด่าท่านผู้ชมแบบด่าไอ้บ้านมันนะครับโอเคนะครับก็ขอโทษจริงๆนะครับ part นี้โอเคครับไปชมกันเลยดีกว่า มาครับสวัสดี แม่งบ้านที่แล้วผมไปแม่งต้องขออภัยแปลช้าไปหน่อยแล้วก็ผมเอาเมาส์มาวางไว้ตรงเนี้ย <laughs> เดี๋ยวผมจะพยายามเอาเมาส์ออกมาแล้วกัน เพราะผมต้องแบบไปเปิด Google แปลไงมันก็แบบต้องคลิกเกมด้วยมันก็เล่นไม่ได้อะคลิกเข้าไปตัวเกมอะเข้าใจใช่ไหมครับมาผมจะพยายามเอาเมาส์แอบๆไว้โอเค มา เดิน เอาค้าง เดินโอเคมาได้ละ โอเคมา อย่าค้างสิลูก อย่าหนืดอย่าหนืดมันหนืดนะโอเค โอเคเล่นถึงตรงไหนวะ ลืม เมื่อกี้ว่าก็เพิ่งดูที่ตัวเองแคสมาเนี่ย โอ้เพลงมันโคตรเล้าอ่ะเอาแล้วทำไมมัน อ๋อ อ๋อต้องเอาหนังสือไปให้แฟรี่ใช่ไหมโอเค มา หนังสือ ที่มีแบบ เอาเป็นว่าหนังสืออะไรสักอย่างแล้วกัน โอเค เอามันโอ้ยทำไมมันค้างบ่อยอย่างวะเนี่ย ฮะสมุดเหรอ อ่านไหมอ่านดิ ไม่อ่านก็ไปต่อไม่ได้สิจ๊ะหนูอุ้ยเพลง ทึ่งหึงอะไรกระครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในที่ที่สดใสมีเด็กผู้หญิง ที่สุดสวยคนหนึ่งได้หลง ป่าแล้วก็ถูกช่วยด้วยหมาป่า หมาป่า หมาป่าได้ตกหลุมรักผู้หญิง ได้ตกหลุมรักในความใจดีแล้วก็สวย ของเธอ และ วันต่อมาเอ้ยและวันต่อไปต่อไปต่อไป หล่อนก็เริ่มจะ แบบปรากฏกายเป็นเริ่มจะแบบยังไงเปลี่ยนเป็นหมาป่าใช่ไหม และ พยายามอ๋อแบบร่าง เผยร่างหมาป่าออกมาและ ก็พยายามซ่อนเหรอ อ๋อ ซ่อนเด็กผู้หญิง และแต่จาก นั้นในสุดหมาป่าก็ได้พูดกับเธอ นี่ ถ้าเธอจะเต้นรำกับฉันได้ไหม ได้บอกมาเต้นรำกับผมได้ไหม เด็กผู้หญิงก็ยิ้ม แล้วก็ ยิ้มและพยักหน้าตอบตกลง ทั้งสองคนก็เต้น ใต้แสงจันทร์ เด็กผู้หญิงก็ เริ่มชอบหมาป่าแล้ว และทั้งสองก็มีลูกด้วยกัน อ๋อแล้วก็แบบลูกก็มีพลังลึกลับพิเศษ แบบคนได้กับหมาป่า เอ๊ะ เป็นอ๋อเป็นเรื่องอาจจะเป็นเรื่องราวที่แฟรี่อยากได้นะบางที สุดยอด แบบ หมาป่ากับคนได้กันแล้วลูกก็มีพลัง เป็น werewolf ใช่ไหม werewolf ไปเอาไว้ให้แฟรี่แล้วก็จะได้ ไปต่อนะครับคุณได้ไปต่อ นี่แมทธิวฉันเจอหนังสือแล้วนะ นี่ฉันจะอ่านให้ฟังนะโอเคไหม นะมันเกมที่โอเคนึกจะให้แปลอีกรอบกูไม่แปลแล้วกูไม่แปลแล้วเป็นเกมที่แบบแปลเยอะมากนะครับก็ฝึกภาษาอังกฤษเพิ่มไปในตัวนะครับ โอเคผมก็จะฝึกไปเรื่อยๆ ที่ หมู่บ้านอะไรสักอย่าง ไม่ชอบอย่างนั้นเหรอ จุดไม่เชิงมัน อ๋อ ไม่หรอกแล้วฉันจะให้อะไรวะเนี่ยลืม part ที่แล้วแปลไปแล้วลืมแล้วแป๊บนึง T Z E L S Puzzle อย่างวะอะไรคือ Puzzle คืออะไรอ๋อขนมปังเค็มอ๋อขนมปังเค็มอ๋อฉัน ไม่ใช่มันเป็นขนมปังเค็ม อ๋อตามที่ฉันสัญญาโอเคได้มาแล้ว5อันไป ได้มาแล้วก็เอามาแลก อ่ะแลก ต้องการไหมฉัน อ๋อ อ่ะฉันต้องการแล้วมา แลกมา I will give it to Burn อ๋อจะอ๋อเอาขนมปังให้เบิร์นอ๋อโอเคลืมไป เบิร์นแม่งเป็นลม ผมชอบเกมนี้แบบ เป็นเรื่องราวของรังเด็กๆน้อยไปว่าเขาเด็ก <laughs> ไม่ดูตัวเอง แล้วก็ภาพสวยดีนะครับผมชอบเบอร์ ภาพสวยภาพสวยฮะเอ็งจี้นี้ ไม่ได้นะเป็นของเบอร์ เอ็งจี้นี่เป็นของเบอร์ เราเป็นแค่บุคคลที่3อะ โอ้ยทุยดราม่าเอ็งจี้ โอ้ยหมานี่มันก็เห่าอ่ะเรื่องหมาป่าแล้วหมา อันนี้ไงเอาไปแดกซะเฮ้ยอะไรเหรอโอ้โหยังจะมาถามอยู่ ก็เกลือไง เกลือก็ something salt อะ เอาหน้าแดงก็มาวะทำไมมันแหลกๆวะแองจี้ขอบคุณนะ โอ้ ทำรู้สึกมีพลังขึ้นมาเลย <laughs> กินแล้วมีพลัง <laughs> เข้าใจแล้ว โอ้โห เย่เย่ ใช่เธอนี่ของเธออย่างนั้นเหรอแองจี้เอ๊ะ มันแต่เออก็กินได้นะกินให้หมดเลยก็ได้ โอ้มันก็อร่อยนะนะ ถ้า อ๋อจะอร่อยมากถ้ากินด้วยกัน อ๋ออืม ยังไงดีตรงนี้ when you say that guess no helping ก็ช่วยไม่ได้นะถ้าเธอพูดแบบนั้นอะ โอเค speak of yes อะไรวะเนี่ย speak เอาคำพูดของแม่มดเหรอพวกเรา อะไรชอบเนี่ยอะไรในอดีตชอบมันเหรอ จะเคยได้ยินเหรอไม่ใช่งั้นเหรอพวกเรา อะไรวะตรงนี้ไม่เข้าใจนะครับเอ็งจี้เอ็งจี้ อะไรเหรออะไรเหรอทุย นี่ นี่ซื้อมาแล้วนะอาหารมามา เอ๊ะ นี่ไงไอ้ขนมปังเค็มอะหวานและเค็ม อร่อย ไม่รู้ <laughs> แปลใน Google มันบอกว่าขนมปังเค็มอะดูดิมีคำแปลอื่นเหรอ เออก็พูดกันจริงๆนะฉันโอ้ยฉันชอบแม่โคตรชอบเลย จุดจุดโอ้ย เออ เออ จะจะให้ฉันดีดีเหรอโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรอะโอเคมันอร่อยนะ ถ้าพวกเรากินด้วยกันอะ อ๋อมันก็ช่วยไม่ได้นะถ้าเธอพูดแบบนั้นอะ <laughs> แม่งเอานึกถึงความหลังอร่อยไหม จุดจุดอร่อยอร่อยอะ เบอร์ขอบคุณนะ <laughs> เบอร์นี่แบบ ไม่ธรรมดา นี่ โอเคเบอร์อะไรสักอย่างตรงนี้ผมแปลไม่ได้ที่ไหนผมไม่แปลนี่คือผมแปลไม่ได้นะครับ โอเคอยากจะแปลอุ้ยอุ้ยอยู่ดีมีเพลงแต่ว่าตอนนี้ อะไรไอไอไอฉันดูเจ๋งขึ้นมาไหมตอนนี้ดูดีขึ้นมาไหมอืม อะไรเนี่ยอืมอืมเออจบอย่างเนี้ยจะได้เดิน ฮ่าฮ่า โอ้ย ครับผม คิดว่าพวกเรานี่กลับไปเป็นเหมือนเมื่อก่อนก็นะ ก็ดีนะ อ๋อแบบเหมือนกลับมาอยู่เหมือนเมื่อก่อนเลยอ๋ออยากกลับไปในอดีตนะมันเป็นไปไม่ได้ ฉันต้องการ ฉันไม่ต้องการกลับไปในอดีตหรอกนะ ฉันต้องการอะไรอะ แป๊บนึง ฉันไม่ต้องการกลับไปเป็นเด็กนะฉันแบบอยากเป็นผู้ใหญ่มากกว่า และแล้วก็ แต่งงานเหรอแต่งงานเหรอบทไม่มา จุดจุดเข้าใจแล้ว ฉันก็คิด นะฉันก็นะ ถ้าเธอต้องการแบบนั้นนะ คิดว่าแบบนั้นนะ เคลียร์อะไร burn อ๋ออ๋อเคลียร์แล้ว burn request กุญแจนี่เก็บได้ยังเนี่ยยัง save ครับเกมนี้เป็นเกมหลายเอ็นครับอย่างที่ผมบอกไปผมเคยดูนะผมจำได้นะ มันเป็นหลายเอ็นนะ โอเคไม่ spoil แล้วกัน แต่ก็ไม่รู้อะไรมากนะเนื้อภายเนื้อในเนื้อในอะเนื้อในของเกมนี้ก็รู้แค่ว่าลายเอ็นนะอุ้ยตัวอะไรวะ โอ้ย มันกลางคืนแล้วมึงอย่าเพิ่ง Horror มึงอย่าเพิ่ง Horror กูขอ Horror ตั้งนานแม่งไม่เฮอมึงมาเฮอตอนดึก ชิบหายแล้วบาสขนลุกแล้ว บอกตรงเลยผมเป็นคน กลัวผีแต่ชอบดูเกมผี โอ้ย เอ๊ะ อ๋อ เด็กคนไหนกันนะที่โกหก เอากูจะรู้ไหม อุ้ยไอ้เหี้ยบาสหมาบ้านนี้มัน เดอะคิกวอนโดนเตะใช่ปะ สะดุ้งไอ้สัส แอนิมอลผมนี่ดึงอุทาน7K โอเคแลกขนมปังได้ยัง แลกกันขอแลกกัน กูปวดฉี่เลยเนี่ยแม่งเอ้ยเอา ปวดฉี่เลยเนี่ย มีพัซเซิลหนึ่งอัน ขนมปังเค็มฮะ โอ้ย ไอ้ เอ้ยเมื่อกี้มัน ได้ยินเสียงมาจากข้างนอก เออมาจากตรงนี้เอ็งจี้ มันทำมาจาก ลูกอมแล้วมันก็กำลังพูดอยู่ no ฉัน ใช่แล้วพวกเราจะตาย เอ๊ะ อะไรเนี่ยท่าน พูดกับพวกเราอะไรสักอย่างมันขอโทษ โอเคโอเค เด็ก พวกนั้นมีคน ขโมยเหรอ อาหารเฉลิมฉลอง ไก่เธอหมายถึงไก่เหรอ อ๋อเราคนไปช่วย โอ้ยปวดฉี่เดี๋ยวมาแป๊บหนึ่งแม่งโดนไอ้เด็กสี่ตัวนั้น <laughs> ปวดฉี่เลยโอเคครับผมตอนแรกผมนึกว่ามันคุยกันเล่นๆเนี่ยผมว่ามันน่าจะเกี่ยวกับเรื่องนะตั้งใจแปลด้วยนะ โอเคมันก็ดีนะได้โปรดเอ้ย ใช่แล้วได้โปรด อ่า ได้โปรดช่วยครับแก้ไขไอ้ของพวกเรา แล้วฉันก็ได้ทำได้นิดหน่อยนะ จะลองดูกัน นกทั้งสอง ตัวมันอยู่ใน ได้โปรดขอบคุณมากอะไรวะเนี่ย เกี่ยวกับไก่ฉันจะต้องหยุดเธอนะพวกแม่ง รอนิดหน่อยขอบคุณมาก อะไรวะเนี่ย เออมันอะไรเนี่ย terrible we are in terrible terrible รู้สึก terrible นี่แบบ ยังไงเนี่ยแปลเป็นความหมายด้านลบสินะผมลืมไปแล้วแปลว่าอะไร แป๊บนึงปัญหา อ๋อพวกเรากำลังเจอปัญหา แมทธิวโกหก ปีศาจ อ๋อแมทธิวเป็นคนโกหก เฮ้ย ทำไมเธอถึง สองถึงทำแบบนั้นอะ อะไรเนี่ย อินไร อ๋อ มันมีคนโกหกอะ ไม่รู้สิไม่รู้จะไปไงมันมีคน อะไรเนี่ย <laughs> แป๊บหนึ่ง อ๋อมันมีแบบคนเป็นปีศาจอยู่ในหมู่พวกเรามันโกหกอยู่ อ๋อปีศาจ อ๋อมันทำให้แมทธิวโกหกอะอ๋อป่วยอ๋ออิวหรือว่าอิวแม่งแปลว่าป่วยไม่ใช่โกหก อ๋อ วิญญาณปีศาจ ไม่เห็นหน้าซินเทียแล้วหลอนว่ะ ถ้าไม่มีเลือดแล้วมันติดตรงเป็นผีนี่ เสร็จผมแล้วอุ๊ยไม่ใช่ไม่ใช่ ปีศาจงั้นเหรอ เธอเข้าใจไหม อ่า แป๊บหนึ่งขอเวลาเรียบเรียงประโยคก่อน อ๋อ ก็ปีศาจยังไงไม่เข้าเธอไม่เข้าใจงั้นเหรอ นั่นเป็นเหตุผลที่ทำไมฉันถึงอยู่ที่นี่ เอ็งจี้ที่รักของฉัน ฉันมันก็แค่ผีกระจอกกระจอกตัวหนึ่งอะนะ เฮ้ย เอ็งจี้เบอร์รี่สีแดง นี่ท่านเอ็งจี้ได้โปรดเอาปีศาจออกไปทีเถอะ เอ่ม ถึงจะพูด ถึงเธอจะบอกฉันนะนะแต่ฉันก็ไม่รู้หรอกนะว่า ใครเป็นใครอะ พวกเราคือ fairy ศักดิ์สิทธิ์เหรอฮอนเนสหรือเปล่า หรือเปล่า เออคนสร้างไม่งมาฮู้เลย อ๋อ คนสร้างแล้วมันถามยังอะ แป๊บหนึ่งเรียงประโยคโอเคนะ นะมันต้องเป็นปีศาจปีศาจอะพวกเราคือ fairy ยังไงเนี่ยยังไงเนี่ยตรงนี้มันรู้สึกมันจะแปลว่าคนต้อนรับอะไรของมันก็ไม่รู้ดิ เจ้าภาพ เจ้าภาพ นะหานด้วยอะ บอกไงไอ้เหี้ย พวกเราคือ fairy เจ้าภาพอะไรของมันนะแต่ว่าปีศาจอะมันต้องโกหกแน่นอนเลยดังนั้นแล้ว ไอ้คนที่โกหกนั่นแหละคือปีศาจช่วยได้มาก เอ็งจี้ ก็มันโกหกแล้วจะหูเนี่ยมันวอกเอ็งจี้ได้โปรด ชิบหายแล้วแล้วไก่เราต้องเอาไก่อะไรของมัน เฮ้ยมิสเตอร์ไก่กุ๊กกู้กุ๊กกู้ นี่เธออะไรเนี่ย ขโมยอาหาร จากผู้คนในปราสาทแคนดี้งั้นเหรอแต่ว่าเธอควรจะ หยุดทำนะเพื่อฉันอะ ทำไม่มีทางเก๊ๆ เอ้ย ทำไมเธอถึงโกหกล่ะเอ้ยทำไมเธอถึงขโมยล่ะกรุก นี่ฉันได้ยินมาแล้วนะแต่ถ้าเธอยังทำอยู่ คนในแคนดี้ แป๊บหนึ่ง <laughs> แป๊บหนึ่งเอ้ยไม่ต้องแป๊บหนึ่งละแปลมาถึงขนาดนี้ละไม่ต้องเลี้ยงไม้ละ กินเนื้อเหรอ อ๋อ เอ๊ะแต่ถึงจะแบบนั้นนะแต่ฉันก็คิดว่าผู้คนในปราสาทแคนดี้นี่มันกินเนื้อเหรอ เออเฟล ตรงนี้ไม่รู้ดิมันบอกว่าไอ้พวกมันตก มากเลยแล้วมันก็โหดร้าย โหดร้ายมากเลยเธอคิดอย่างนั้นไหม <laughs> เก๋ๆของมันเนี่ยผมไม่รู้จะแปลยังไงดีตรงนี้ เฮ้ยอย่างนั้นเหรอ คิดว่าอย่างนั้นนะ แต่ว่า It's not what matter here please there อ๋อแต่ว่ามันนะ เถอะเอาคืนมาเถอะไม่ต้องขโมยแล้ว ไม่มีทางฉันบอกว่าไม่มีทางไงล่ะ ทำไม ฉันต้องฟัง คน ที่จะมาแย่งอาหารฉันด้วยเหรอแป๊บหนึ่ง เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอา ตรงนี้ผมไม่รู้ว่าแปลว่ายังไงนะครับแต่มันบอกว่าทำไมต้องแบบไปฟังอะไรสักอย่างมันนั่นแหละฮะ เออ เอ้ยโอ้โหจิกเอ็งจี้เหรอ โห ถ้าเธอ อ๋อมันจะตัดนิ้วเหรอ อ๋อแบบมันแบบจะกัดนิ้วแองจี้ป่ะ ไปคร่าวๆนั้นผมไม่ชอบหน้าแองจี้ตอนแองจี้ทำหน้าแบบนี้เลย เฮ้ย ไม่เป็นไรนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับแองจี้ก็ยังเป็น นางเอกในหัวใจเบอร์ทุย อะไรเนี่ยมาไม่อะไรก็ตาม เอาจะนอนแล้ว เดี๋ยวก่อน เอา แองจี้ไม่ใช่ในนู้นเซนเทียเนี่ยก็จะไปนอนแล้ว มาแคทก่อนนอนร้อนดีเดี๋ยวครับว่าหันสะดุ้งตื่นกลางดึกเนี่ยแม่งเฮ้ยช่วงนี้แม่งชอบสะดุ้งตื่นกลางดึกตัวแล้วมันเกี่ยวกับเกมเนี่ย โอ้ เซนเทียแม่งโอ้หลอนว่ะ อะไร อุ้ย เราไม่เสียง นี่ ทำ มันไม่ นี่ คนที่อะไรเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึง มาว่า ตรงนี้ผมก็ไม่รู้จะแปลว่ายังไงมันทำไมมันยิ่งแปลยิ่งโง่วะเนี่ยผมเนี่ย แต่มันบอกว่ามันไม่ฟังอะไรไม่ฟังสักอย่างนั่นแหละ บางทีเบอร์ อาจจะช่วยได้กันนะ บางที โอเคต่ออีกสักหน่อยแล้วกัน ให้ผมเราได้นั้นมาแล้วใช่ไหมเข้าไปอยู่ในนาฬิกาก่อน มาเป็นเดนโอเลย มาเอานี้ให้เศษขนมปังให้ จุบเดนรูปภาพนี่แองจี้นี่ไงอุ้ยน่ารักกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง อะไรวะเนี่ย Affection เดี๋ยวแป๊บนึงขอแปลกันมันค้างคา เดี๋ยวแม่งนอนไม่หลับ รอกูนอนหลับมาหลายรอบแล้ว ทุยหาให้ด้วยอ๋อความรัก ความรักใคร่เบิร์นอ๋อ เซนเทียอ๋อแสดงว่าเบอร์นี่รักอะไรสักอย่างอยู่ ห้าเลยนำมาเลย นี่ก็เป็นเบอร์แน่นอนแต่นี่ก็เป็นแองจี้ โอเค งั้นเรามาอุ้ยเซนเทียโอ้ย ผมว่าผมพอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ part นี้สั้นๆหน่อยนะจะนอนละ เล่นยาวไม่ได้อะนะ มันดึกดื่นแล้วก็เสียงดังไม่ค่อยได้นะเข้าใจนะ โอเคครับ เจอกัน part หน้าเสือก สวัสดีครับ นึกกูจะทำเสียงแบบนี้ทำไมทุยเอ้ยเอาให้ครบ20นาที